สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Ethereum นะครับแล้วก็ Bitcoin เนาะซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจในกรณีของการให้สัมภาษณ์ของคุณ Michael Saylor แล้วก็คุณเคที่วูดด้วยนะครับถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปประกอบการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมก็อย่างไรแล้วก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก็เลยเดี๋ยวเรามาดูราคาในณขณะนี้กันก่อนนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 48,000 แล้วนะครับ Ethereum 3,400 Cardano 2.37 นะครับแล้วก็ BNB 410 นะครับ XRP 1.08 นะครับ Solana 166นะวันนี้ถือว่า Solana เติบโตมา 13% เลยนะค่อนข้างแรงนะครับผม สำหรับโปรเจกต์ที่มาแรงในช่วงนี้นะครับก็คือ Cosmos นั่นเองนะเติบโตมากว่า 17% แล้วก็รองลงมาเป็น Solana แล้วก็ Ecomi แล้วก็ Osmosis Osmosis ก็เป็น DApp นะครับผมของทาง Cosmos ด้วยนั่นเองนะก็ถือว่าขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถือเหรียญต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ทางคุณไมเคิลเซเลอร์นะให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg TV กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นในเรื่องของหลายคนก็ค่อนข้างกังวลเนาะว่าการประท้วงนะครับผมที่เอลซัลวาดอร์อย่างเช่นล่าสุดก็มีการเผาตู้ ชิโวนะหรือว่าเผาตู้ ATM อะไรแบบนี้ครับก็เลยคนก็กังวลว่ามันจะกระทบต่อราคาบิตคอยอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าชนวนของเอลซัลวาดอร์เนี่ยจะทำให้ราคาบิตคอยตกลงไปในช่วงนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้คนก็ค่อนข้างกังวลเนาะซึ่งคุณไมเคิลเซเลอร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะจริงๆแล้วถ้าเราฟังเนี่ยเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่อย่างใดเลยนะเขาบอกว่าจริงๆที่เอลซัลวาดอร์ในเรื่องของการประท้วงอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติมากๆเลยเนาะส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจที่จะเป็นในเรื่องของพรรคการเมืองต่างๆด้วยซึ่งโอเคพรรคการเมืองของคุณนายิบเนี่ยที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยโอเคก็มีอีกฝั่งหนึ่งหรือว่ามีขั้วตรงข้ามอยู่แล้วนะซึ่งก็คงจะตีกันเป็นเรื่องปกติหรือว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยเนาะและต้องอย่าลืมนะครับผมว่าตอนนี้ได้มีคนที่ดาวน์โหลดกระเป๋าตัว Chivo Wallet เนี่ยที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยกว่า 500,000 กระเป๋าแล้วนะหรือว่ากว่า 500,000 คนแล้วที่ได้เริ่มใช้งานแล้วนั่นเองนะอันนี้เกิดขึ้นภายใน1สัปดาห์เองนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็น่าที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนั่นเองนะครับและนะครับคุณไมเคิลเซเลอร์เขายังได้พูดถึงว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ เขาเรียกว่าอะไรมา disrupt อะไรหลายๆอย่างในระยะเวลา 10 ปีนี้เลยนะอารมณ์ประมาณว่ามันเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆอ่ะที่เอามา กระทบต่อธุรกิจอะไรหลายๆอย่างเลยนะธุรกิจแบงก์หรือว่าธุรกิจอย่างเช่นล่าสุดในเรื่องของตัว Western Union ใช่ไหมหรือว่าบัตรเครดิตอะไรแบบเนี้ยก็กระทบนะครับในการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยกว่า 12,000 ล้านบาทเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบเยอะนะครับซึ่งคุณไมเคิลเซเลอร์ก็บอกว่าไม่ได้แปลกใจอะไรนะที่มันจะเกิด shock wave หรือว่ามันจะทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจในช่วงนี้ได้นะครับผมซึ่งกรณีนี้ก็จะคล้ายๆกับกรณีที่การเปลี่ยนผ่านหรือว่าการใช้น้ำมันหรือว่าการเริ่มใช้น้ำมันนั่นเองนะอันนี้ก็คุณไมเคิลเซเลอร์ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับจุดตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางคุณเคที่วูดกันบ้างนะครับก็เป็นการสัมภาษณ์เนาะของ Bankless นะครับผมก็จะเป็นช่องนี้เนาะที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตแล้วก็ Ethereum แล้วก็ DeFi อะไรต่างๆ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับผมเกี่ยวกับคริปโตเนาะถือว่าเป็นช่องที่ดีงามน่าสนใจมากๆนะครับเขาก็ได้ไปพูดคุยกับทางคุณเคที่วูดเนาะในกรณีอะไรต่างๆเลยนะซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยเป็นในเรื่องของตัวอันนี้นะครับเขาบอกว่า DeFi เนี่ย จะเป็นสิ่งที่มา disrupt แบงก์อย่างหนักมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดู ในคลิปวิดีโอนี้เนาะทางคุณเคที่วูดเนี่ยก็ได้บอกว่าเจมี่เดมอนเนี่ยมองว่าปลายปีนี้นะในเรื่องของตัว loan growth หรือว่าการกู้ยืมอะไรต่างๆเนี่ยในเรื่องของกู้ยืมเงินอะไรแบบนี้จะตกนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าจะเป็นติดลบเลยนะเขาก็ตกใจเหมือนกันนะสำหรับคุณเคที่วูดนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้หรือว่าไอ้การกู้ยืมอะไรต่างๆที่มันติดลบเนี่ยในปลายปีนี้มันอาจจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยอันนี้เขาตั้งสมมติฐานนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ตอนนี้ Ethereum World หรือว่า DeFi เนี่ยมันมากระทบต่อธนาคารแล้วนะอันนี้เขาก็ตั้งสมมติฐานแล้วกันซึ่งอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันกระทบแล้วจริงๆหรือเปล่าแต่คุณเคที่วูดเขามองว่า มันอาจจะเป็นไปได้ที่ Ethereum World หรือว่า DeFi เนี่ยมันมากระทบต่อแบงก์แบบดั้งเดิม แล้วนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับคุณเคที่วูดเนี่ยยังได้พูดถึงเพิ่มเติมอีกเนาะว่าเขาเนาะคิดว่านะครับผม Ethereum เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของ yield หรือว่าผลตอบแทนอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นบล็อกเชนเนาะมันก็สามารถที่จะได้รู้ว่าเฮ้ย Ethereum มีtransaction อะไรเท่าไหร่แล้วก็มีเงินอะไรเข้ามาเท่าไหร่หรือว่าคือมันพูดง่ายๆคือมันสามารถคำนวณผลกำไรที่ลงทุนจาก Ethereum อะไรแบบนี้ได้เนาะซึ่งมันก็จะเป็น reliable yield of stake นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนในการลงทุน Ethereum เนี่ยที่เชื่อถือได้นะแล้วถ้ายิ่งเราเปรียบเทียบกับ การไปลงทุนอะไรต่างๆในแบงก์อะไรแบบนี้อันนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่ อาจที่จะแบบเราไม่รู้เลยนะว่ากลไกข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงของทางธนาคารกลางนะอันนี้ก็ ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะแต่ถ้าเราดูแบบนี้เราน่าจะได้เห็นว่าเฮ้ยคุณเคที่วูดเขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในส่วนของตัว Ethereum ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับและ Ethereum นะครับอาจที่จะเป็นสิ่งที่ใหญ่มากกว่า Internet Native Economy อีกด้วยซ้ำนะครับผมหรือมันอาจที่จะไปถึงแบบglobal macro เลยเนาะหรือว่าคล้ายๆกับแบบ US bond market เลยนั่นเองซึ่งถือว่าใหญ่มากๆเนาะถ้าเขาพูดในแบบนี้นะแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าอนาคต Ethereum จะเป็นยังไงแต่ถ้าเราดูแบบนี้ Cathie Wood ค่อนข้างที่จะ ชอบแล้วกัน <laughs> สำหรับ Ethereum นะครับแล้วก็ถ้าเราดู report ล่าสุดเขาก็ได้บอกว่าเขาจะถือนะสำหรับ Bitcoin 60% แล้วก็ Ethereum 40% ซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่เยอะมากๆนะครับผมสำหรับทาง ARK Invest อันนี้ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราดูข้อมูล research จากทาง ARK Invest ล่าสุดเนาะในเรื่องของตัว Economic Activity นะครับหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ที่จะมีในเรื่องของการแบบกระบวนการผลิตการซื้อขายการแลกเปลี่ยนหรือว่าการแบบหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นภาพที่ค่อนข้างใหญ่เนาะในกรณีของการมาของเทคโนโลยีอะไรต่างๆหรือ innovation อะไรต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นตอนปี 1840 เนาะก็จะเป็นอะไรอะทางรถไฟอะไรแบบนี้โทรศัพท์ ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับผมก็เวลาที่มีส่วนใหญ่แล้วเวลาที่มีโทรศัพท์แล้วก็มีอุตสาหกรรมยานยนต์อะไรต่างๆเนี่ยตัว economic activity เนี่ยก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นอินเทอร์เน็ตก็จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นและประเด็นขวามือสุดคืออะไรฮะ blockchain technology นะครับ genome sequencing นะครับ robotic energy storage นะครับแล้วก็ artificial intelligence ด้วยนะครับผมก็ถือว่า blockchain เนี่ย โอ้โห เขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะมี economic activity ที่เติบโตมากๆเลยนะถ้าเรามองแบบนี้เราน่าที่จะได้พอเห็นว่าเอ้ยโอเคอนาคต blockchain จะเป็นยังไงนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิดอันนี้เพื่อนๆเราก็ลองเอาไปพิจารณากันเองแล้วกันนะแต่ก็ถือว่าเป็น research ที่มาจากทางARK Invest โดยตรงเลยนั่นเองนะครับผมก็ลองเอาไป ดูแล้วกันนะแล้วก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับหรือว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะดูบทความนี้เนาะสามารถที่จะเข้าไปใน Bankless นะครับผมที่ทาง Substack ได้เลยนะซึ่งข้อมูลของทางคุณเคที่วูดนะครับค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับในส่วนของตัว Fidelity เนาะซึ่งเขาได้ไปสำรวจในเรื่องของตัวสถาบันต่างๆนะครับที่เข้าไปลงทุนในตัว Digital Asset นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่า จำนวนเม็ดเงินของสถาบันต่างๆที่ลงทุนเนี่ยโอเคแหละก็อันดับหนึ่งก็แง่แล้วนะครับผมต้องเป็น Bitcoin อยู่แล้วเนาะก็คือสมมติถ้าเป็นอเมริกานี่มีประมาณ 21% เนาะยุโรปเนี่ย 46% นะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของ Ethereum นะครับถือว่ามาเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งเลยเนาะของอัตราส่วนในการลงทุนของ Bitcoin นั่นเองซึ่งถ้าเรามองในมุมเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจดีแล้วก็ มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะอันนี้ผมไม่อยากที่จะมาอวยอะไรมากเนาะเดี๋ยวผมโดนแซวนะครับผมก็ยังไงแล้วเพื่อนๆเราลองคิดกันเองแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับทาง Fidelity ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเชื่อทาง Fidelity ก็ได้นะครับผมนะโอเครวมถึงนะครับข้อมูลจากทาง Cointelegraph นะครับก็ได้เอามาให้เราได้เห็นเนาะว่าตอนนี้ Ethereum นะครับทำ pattern Cup and Handle เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่านี่อันนี้เลยนะครับถือว่ากราฟค่อนข้างที่จะสวยเนาะก็ถ้าใครไม่รู้จักในเรื่องของตัวเทคนิคเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับเอาเป็นว่ามันมีโอกาสและการที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว Cup and Handle เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ fail ได้ด้วยนะไม่จำเป็นว่ามันจะต้อง success ทุกครั้งนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะว่า Cup and Handle ในครั้งนี้จะ fail หรือว่าจะ win นะครับผมก็เราลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เนาะแต่ก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมจะสังเกตว่าคุณรอพอเนี่ยก็ออกมาพูดถึงในกรณีนี้ด้วยนะครับว่าถ้าทางกราฟเหมือน Cup and Handle นะครับผมแล้วก็คุณรอพอเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ prediction ว่า Ethereum เนี่ยจะไปถึง 20,000 เหรียญนะครับผมในปีหน้านะอันนี้ก็ต้องเราติดตามกันดูต่อไปว่าจะจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับข้อมูลจากทาง Real Vision แล้วก็ข้อมูลจากทางคุณรอพอก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความเขาเรียกว่าอะไร respect ความเคารพอยู่พอสมควรสำหรับคุณคนนี้นะครับก็ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถที่จะกดสั่งซื้อกาแฟกับผมแล้วก็ทีมงานได้ด้วยเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะ กดไปดูอีกช่องหนึ่งนะผมทำอีกช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Crypto Dog Bite Size นะครับซึ่งในช่องนี้ผมจะทำการตัดคลิปย่อยๆนะครับผมเอามาแยกย่อยเอาใส่ไว้ในช่องนี้เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มีเวลาที่จะดูหมดทั้งคลิปอะไรแบบนี้จะได้เข้ามาดูย่อยๆ5นาที6นาที3นาทีอะไรแบบนี้จะได้ย่อยๆได้อย่างง่ายๆเหมือนชื่อช่องเลยนะครับเป็น Crypto Dog Bite Size หรือว่าเป็นคำกินง่ายๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลของคนที่มาร่วมสนุกกันในคลิปที่แล้วกันนะครับผมสำหรับผู้โชคดีที่ได้เนี่ยจะเป็นใครชะแดนโอเคก็คือเป็นคุณกิตติศักดิ์นะครับผมบอกว่าดอยเอดาที่94นะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมยังไงก็ทักมาที่ LINE @CryptoDog เดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อไปให้นะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับสำหรับคุณเคที่หัวเนาะที่พูดถึงในเรื่องของ DeFi กำลังที่จะ Impact แบงก์อย่างหนักในช่วงนี้และอนาคตก็น่าที่จะมีผลกระทบหรือว่ามา disrupt แบงก์อย่างหนักเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้เพื่อนๆมองกันว่ายังไงได้บ้างว่าแบงก์จะทำยังไงหรือว่า DeFi จะ disrupt ได้จริงไหมอาจที่จะไม่ชนะแบงก์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ยังไงคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้ประโยชน์กันไปนั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ